ต้มเปื่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่กำลังคัดเลือกขึ้นมาเรื่อยๆเลยตรงไหนที่มันเปื่อยตรงไหนที่มันแดงต่องๆสวยๆเอาขึ้นทันที อ่ะ แดงไหม สวย แดงสวยๆนี่คันแทนา อือหือ เอ็นแก้วมากันอย่างนี้เลย 15.00 น.พร้อมบริการครับที่นี่ครับตลาดนัดคลองถมอำเภอบ้านผือนานิยมจังหวัดอุดรยินดีต้อนรับไปเปลือยใหม่ๆเป็นถุงสำเร็จรูปมีนะเว้ยนี่ลาบครับลาบผมถุงละ50เปื่อยๆไปจิ้มน้ำจิ้มเครื่องในวัวรวม50ปรุงขมเครื่องในวัวรวมไปปรุงเองปรุงเปรี้ยวต้มแซ่บยินดีต้อนรับจ้ะตอนนี้เจ๊ก็ประจำการอยู่นี่ละเรียบร้อยเครื่องในก็ทยอยขึ้นนี่เอ็นแก้วปากหนามแดงๆสวยๆลิ้นวัว สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดูดิน่ากินปะ เดี๋ยวคัดเอ็นแก้วให้ดู เอ็นแก้วอย่างเงี้ย เปื่อยๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆอย่างเงี้ย น่ากินมาก น่ากิน นี่พุงดำจ้ะ ข้างๆกับคันแทนาเลยเดี๋ยวผ่า ชิ้นไหนใหญ่ใหญ่ชิ้นไหนใหญ่บอกได้นะครับตัดแบ่งทันทีนะ3ชั้น ยั่วๆอย่างนี้เลยที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอามาจากร้านเรานะเว้ยต้มเปื่อยแล้วไปทำกะเพราก็ได้เอาไปจิ้มน้ำจิ้มก็ได้แล้วแต่ลูกค้าจะชอบ อ่ะขอตัวลาก่อนครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาของขึ้นให้เรียบร้อยเพราะลูกค้าทยอยเดินแล้วแล้วมาเจอกันนะครับบ้านผือนานิยมอังคารศุกร์อาทิตย์ยินดีต้อนรับ